สวัสดีครับคุณทหาร คุณ มาจาก จังหวัดอะไรครับบ้านเกิด
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ อาชีพก่อนที่จะมาเป็นทหาร ทำอาชีพอะไรครับ
เลี้ยงกุ้งครับ
ฟาร์มกุ้ง แล้วฟาร์มกุ้งกับเงินเดือนทหาร เงินเดือนเงินอะไรดีกว่ากันครับ
ฟาร์มกุ้งครับ
ฟาร์มกุ้ง เงินเดือนทหารเดือนเท่าไหร่ครับ
8,000 กว่าบาทครับ
เงินของฟาร์มกุ้งได้จากการทำอาชีพฟาร์มกุ้ง ได้เดือนเท่าไหร่ครับ
มันตกเป็นงวดครับ
งวดละ งวดละเท่าไหร่ครับ
เป็นแสนครับ
ว้า ว้า เยอะมากครับ น่าทำฟาร์มกุ้ง คุณรู้จักใครไหมครับใน ทางราชการทหาร คุณรู้จักใครบ้างครับ
รู้จักประยุทธ์ครับ
ประยุทธ์นี่คือใครครับ
คือผู้บัญชาการทหารบกครับ
อ๋อ ผู้บังคับบัญชา ตามลำดับชั้น
โอ้โห ดู
แล้ว หลังจาก จบ ราชการทหารหรือปลดประจำการคุณจะไปทำอาชีพอะไรต่อครับ
ทำนาครับ
อ้าวหน้าอะไรครับเนี่ย
นาปีครับ
นาปี อ้าวแล้วฟาร์มกุ้งคุณครับ
เจ๊งไปแล้วครับ
<laughs> อ้าวทำไมอะครับ
กุ้งน็อก
กุ้งน็อก
ครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
น้ำไม่ดีครับ
น้ำไม่ดี เอาเงินเดือนเป็นแสนของคุณอ้าวงวดเป็นแสนของคุณนี่ใครเป็นคน ใช้จ่ายครับ
พ่อแม่ครับ
แล้ว มีนาอยู่แล้วแล้วก็ไปทำฟาร์มกุ้งใช่ไหมครับ
คือที่นี้เป็นที่บ่อกุ้งนะครับ แล้วคือว่าล้มเป็นคันนาหมดเลยครับ
ครับ เปลี่ยนเป็นทำนา
ทำนา
แล้วจะทำเป็นเหรอครับทำอาชีพฟาร์มกุ้งมาก่อน
เป็นครับพอมีพื้นฐานอยู่บ้าง
ทำนาเป็น อ๋อ แล้ว คุณมีครอบครัวหรือยังครับ
ยังครับ
คิดจะมีครอบครัวไหมครับ
คิดอยู่ครับกำลังหาอยู่
อ๋อ ถ้ามีสาวมา ขอคุณแต่งงานคุณจะตอบตกลงเลยไหมครับ
เราต้องดูใจกันก่อนครับ
แล้ว คุณชอบ ผู้หญิงประเภทไหนครับ
ประเภทสองครับ
ประเภทไหนก็ได้ครับ
ประเภทสอง
ผมหมายถึง ผมหมายถึงไม่ใช่หมายถึงประเภทสองนะครับผมหมายถึงประเภท เรียบร้อย กุลสตรี
เร้าใจอะ
เอาใจ
ชอบเซ็กซี่เซ็กซี่ครับ
อ่า อ๋อชอบแบบประเภทแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคิดว่าจะมีจะแล้วคุณคิด จะมี บุตรกี่คนครับ
ขอสัก3ก็พอครับ
แล้วฟาร์มกุ้งยังทำล้ม แล้วจะเลี้ยงลูกไหวเหรอครับตั้ง3คน
ก็ มีมื้อกินมื้อครับ
แล้ว คุณมา เป็นมารับราชการทหารนี้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
รู้สึกยังไงครับกับการมาเป็น ทหาร
รู้สึกเบื่อแล้วครับ
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว หมด
อยากจะกลับไปทำนากุ้งให้มันล้มหรือว่าอยากจะไปทำนาครับ
อยากกลับไปทำนาครับ
<laughs> ไม่ใช่กลับไปทำนากุ้งนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ทั้งหมด23ไร่ครับ
ครับพบกันอีกแล้วครับ
โห รวยสิ
กับประสบการณ์ของชีวิตทหารคนหนึ่งครับ
ถ้าขายได้แล้วกี่ล้านนะ
มันเป็นที่ของธนาคารหมดแล้ว
จากผู้ประสบความล้มเหลวกับการทำนากุ้งครับ
ขายธนาคารหมดแล้ว
เหรอ ขายในราคามันเท่าไหร่ ได้ราคา
ไม่รู้ครับ
เสียดายนะถ้าไม่ขายนะ
ที่เยอะนะครับ
ขายหรือว่าเอามาจำนำจำนองจำนำ
ขาย
ขายธนาคารเลย เป็นหลายล้านเนี่ย
หลายล้านอยู่
ถ้าเก็บไว้ขายโอ้โหได้แล้วกี่ล้านไม่รู้ตรงนั้น หลายล้าน แพงเลยติดถนนใช่ไหม
ติด แต่แถวนั้นก็มีแต่โรงงานแล้วครับ
เออเสียดายนะ จำนำไปนานขายไปนานยังธนาคาร
นานแล้วผมเด็กๆอยู่แล้ว
โอ้โห ถ้าไว้ถึงตอนนี้23 ไร่100 ล้าน เศรษฐีไปแล้ว สมัยนั้นมันคงจะไร่เป็นล้านเลยนะ สมัยนี้ก็หลายล้านนะไร่แถวนั้น
หลายล้าน2 ล้านได้มั้งครับ
น่าสงสารก็
หมดแล้วผมไม่มีอะไรถ่ายแล้ว
ต้องการให้รัฐบาลชุดนี้ช่วยยังไงครับกับการทำนากุ้งที่เคยประสบความล้มเหลว
ก็ไม่ต้องช่วยอะไรผมหรอกขอขึ้นเงินเดือนทหารก็พอแล้ว
ผมอยู่อีกเดือนผมปลดนะ
อ้าวแล้วคุณจะปลด ปลดประจำการแล้ว ไม่ทราบว่าคุณอีกกี่ปีถึงจะปลดประจำการครับ
ผม ปลดตุลา55เนี่ยครับ6 เดือนครับ
อ๋ออีก6 เดือน แล้ว นากุ้งที่ล้มเหลว ไม่ได้ ทำเองหรือว่าคนอื่นทำครับ
คือว่าคนในครอบครัวครับ แต่ก็มีลูกจ้างด้วย
อ๋อทำเอง แล้วหลังจาก นากุ้งล้มแล้วไปทำอะไรครับ
มากรรมการ
พร้อมยังครับ ครับ เราจะมาดูเทคนิคการขว้างระเบิดของ ผู้เชี่ยวชาญการทางด้านการขว้างนะครับ เทคนิคระเบิดลอยมานะครับ ครับเริ่มนะครับ พร้อม
You touched my life with the softness in the night.
ไปตลาด
My wish is your command until you went out of love.
ฮะ
I tell myself I'm free,
ไม่
got the chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Knife cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife cuts like a knife. You cut away the heart of my life. When I pretend, wear a smile to fool my dearest friends, I wonder if they know it's just a show. I'm on a stage, day and night, I go through my charades. But how can I disguise what's in my eyes? Knife cuts like a knife.